ดีใจค่ะที่ได้รับโอกาสลงไปก็คือเหมือนได้ดูเกมมาหลายวันค่ะวันนี้ก็ได้ลงไปเล่นได้ช่วยทีมได้ก็รู้สึกดีใจค่ะ
พอใจกับ performance ของตัวเองในวันนี้ไหมคะ
ก็ถือว่าคือหนูว่ามันยังได้อีกค่ะก็อยากช่วยทีมให้ได้ดีขึ้นด้านเกมรุกค่ะวันนี้ช่วยได้เรื่องการบล็อกเรื่องการรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ได้แบบช่วยด้านเกมรุกเต็มที่สักเท่าไหร่ค่ะ
ก็เป็นเกมที่ผมว่านะครับเราทำเกมรับได้ดีในเรื่องของการบล็อกกับ defense นะครับในวันนี้นะครับแล้วก็โต้กลับได้คะแนนผมว่าเป็นเกมที่เรามั่นใจมากขึ้นในเรื่องของการเล่นนะครับในวันนี้ส่วนเกาหลีเองเนี่ยมีการเสิร์ฟที่ดีนะครับในบางจังหวะเนี่ยเราก็เป๋พอสมควรแต่ว่า อาศัยในเรื่องของโซนที่ดีแล้วก็ช่วยกันเล่นในเรื่องของการเล่นนะครับเราชนะได้ในวันนี้ครับ
มองโคลอมเบียแล้วหมูคิดไงคะ
ก็เป็นแมตช์สุดท้ายของทั้งสองทีมก็คงจะทั้งสองทีมก็คงจะคิดว่าแบบแมตช์สุดท้ายแล้วก็คงใส่กันเต็มที่ก็คิดว่าคงเป็นเกมที่ไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากแล้วก็เราต้องละเอียดในทุกๆการเล่นของเราค่ะก็คิดว่าพรุ่งนี้ก็คงจะทำให้เต็มที่เหมือนเดิมค่ะ
เห็นโค้ชจัดผู้เล่นมีน้องๆหลายคนเข้ามาช่วยเสริมเป็นไงคะพอใจ
ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับทุกคนก็ลงไปพยายามเล่นตามแผนที่เราวางกันไว้นะครับแล้วก็แสดงขีดความสามารถมาให้ดีส่วนวิภาวีเนี่ยอาจจะอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับในเรื่องของผู้หญิงนะครับ จังหวะนั้นก็เลยต้องเอาชัชชุอรลงไปช่วยก่อนนะครับในเรื่องของการเล่นธนชาเองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับช่วยได้เยอะในเรื่องของเกมบล็อกนะครับจรัสพรก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับในวันนี้นะครับส่วนบางคนเนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสก็เดี๋ยวค่อยๆทยอยลงไปในเรื่องของการเล่นนะครับแต่ต้องขอบคุณนะครับ นักกีฬาทุกคนและทีมงานสตาฟทุกคนที่ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจชนะในวันนี้ครับผม
ฝากถึงแฟนๆที่เป็นกำลังใจค่ะ
ค่ะก็ qualify โอลิมปิกแมตช์สุดท้ายแล้วค่ะก็อยากให้ทุกคนเชียร์พวกเราส่งกำลังใจมาเยอะๆนะคะก็พรุ่งนี้ก็สู้เต็มที่ค่ะ
เจอโคลอมเบียนัดสุดท้ายนะคะ มองไงคะ
ก็เป็นเกมที่เราประมาทไม่ได้จริงๆเพราะโคลอมเบียเนี่ยมีรูปร่างที่สูงใหญ่นะครับมีการเล่นที่ค่อนข้างรุนแรงอย่างวันนี้เนี่ยจังหวะเขามาได้ดีนะครับแต่ว่าเรื่องเขาไปพลาดในเซตที่5เพราะฉะนั้นเราประมาทไม่ได้เราก็ต้องเน้นเกมของเราแล้วก็เน้นเกมรุกผสมของเราให้เป็นหลักครับผม